ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดวังไทร โรงเรียนวัดวังไทรตั้งอยู่บ้านวังไทรหมู่ 1 ตำบลป่าร่อน อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2464 โดยขุนภักดีสงคราม นายอำเภอกาญจนดิษฐ์ ได้จัดตั้งโรงเรียนประชาบาลขึ้นในตำบลป่าร่อน โดยมีนายแก้วรัตนวิสุทธิ์ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแล และทางการได้ให้นายรุนผลพฤษรัตน์มาดำรงตำแหน่งครูประชาบาล โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอยู่ภายใต้การดูแลของนางเนตรนภาพร ฤกษ์อุไร ผู้อำนวยการ และนายวิษณุกรแตงดำ รองผู้อำนวยการ นายลือชัยจิตรัก หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางสาวกรกฎชูทวด หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวธิติพรเพิงใหญ่ หัวหน้าฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ นายสุรวุฒิอารีชน หัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคล นางสาวสิรินาถจันทร์สว่าง หัวหน้าฝ่ายประถมวัย โรงเรียนมีสถานที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการศึกษาดังนี้ อาคารสายหยุด จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล อาคารหงอนไก่ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาคารพุทธซ้อน จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาคารอำนวยการใช้สำหรับติดต่อสอบถามงานราชการต่างๆ อาคารยูโซเน็ต ศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชน ให้บริการนักเรียนและประชาชนทั่วไปในการสืบค้นและเข้าถึงอินเทอร์เน็ต สนามหญ้าขนาดใหญ่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน อาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน อาคารไทรทอง การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบตอบสนองนโยบาย สพฐ ยึดหลัก 4 ออน ออนไลน์ On Hand On Demand และ On Site ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของนักเรียน รูปแบบออนไลน์ คุณครูได้จัดหาแอปพลิเคชันออนไลน์ เช่น Google Meet Zoom Line เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน On Hand ครูประจำวิชาเตรียมเอกสารไว้ให้สำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์ใช้รูปแบบใบงาน เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์หรืออินเทอร์เน็ต On-site โรงเรียนเปิดการเรียนแบบ Open Group จะจัดแบ่งนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ และสำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้มาเรียนกับคุณครูในห้องเรียน เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียน On Demand โดยคุณครูจะสร้างไลน์กลุ่มห้องเพื่อติดต่อสื่อสารรับส่งงานผ่านทางไลน์กลุ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิราพัฒน์ อินมาศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1 วันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือเรื่องป่านี้มีคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอนข้าพเจ้าว่าป่าชายเลนนี้สำคัญ
ในภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนผ่านการประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จากสาธารณสุขอำเภอกาญจนดิษฐ์ โรงเรียนมีมาตรการการคัดกรองโดยจัดให้มีการตรวจ ATK ทั้งครูและนักเรียนก่อนเข้าเรียนทุกวันจันทร์ ผลการสอบ RT ระดับชั้นปีที่ 1 ผลการสอบภาษาไทยและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาษาไทยอยู่ในระดับดี วิชาคณิตศาสตร์อยู่ในระดับพอใช้ ผลการสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับภาค วิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับสังกัด